สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ดูลิงก์วิดีโอที่คุณครูส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยตัวเรานะคะ คุณครูได้ให้เด็กๆศึกษาจากลิงก์วิดีโอไปบางส่วนนะคะ ทำให้เด็กๆได้รู้จักอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา หน้าที่ของอวัยวะต่างๆในร่างกาย และก็การดูแลรักษาไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาเติมเต็มให้กับเด็กๆ เด็กๆจะได้ยืดเส้นยืดสายกันนะคะอ่ะทุกคนคะเด็กๆยืนขึ้นลูกยืนขึ้นเลย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ทำตามคุณครูไปเลยค่ะ
ร่างกายของเราเท่านี้เชิญดู นี่คือหูไหล่ขาและมือ ฉันมีหัวไว้คิดคิดคิด คิดคิดคิด คิดคิดคิด ฉันมีตาไว้ดูดูดู ดูดูดู ดูดูดู ฉันมีหูไว้ฟังฟังฟัง ฟังฟังฟัง ฟังฟังฟัง จมูกมีไว้ใช้ดมดมดม ดมดมดม ดมดมดม ปากมีไว้ใช้ชิมชิมชิม ชิมชิมชิม ชิมชิมชิม ฉันมีมือไว้ใช้ทำงาน ทำทำทำ ทำทำงาน ฉันมีเท้าไว้เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เดินดีดี ร่างกายของเราเท่านี้เชิญดู นี่คือหูไหล่ขาและมือ ฉันมีหัวไว้คิดคิดคิด คิดคิดคิด คิดคิดคิด ฉันมีตาไว้ดูดูดู ดูดูดู ดูดูดู ฉันมีหูไว้ฟังฟังฟัง ฟังฟังฟัง ฟังฟังฟัง จมูกมีไว้ใช้ดมดมดม ดมดมดม ดมดมดม ปากมีไว้ใช้ชิมชิมชิม ชิมชิมชิม ชิมชิมชิม ฉันมีมือไว้ใช้ทำงาน ทำทำทำ ทำทำงาน ฉันมีเท้าไว้เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เดินดีดี
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายไปแล้ว พร้อมกับได้ความรู้ในเรื่องของอวัยวะต่างๆในร่างกาย รวมทั้งหน้าที่ของอวัยวะนะคะ และท้ายนี้นะคะ คุณครูฝากเด็กๆทุกคนดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ ให้ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ อยู่ที่บ้านนะลูกไม่ออกไปไหน ถ้าจำเป็นต้องออกข้างนอก เด็กๆอย่าลืมสวมแมสนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย